สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอดามาตามโค้งสุดท้ายของน้องซินพี่น้อง น้องซินบอกมาแล้วเลข2ตัวหางเดียวพี่น้องสำหรับคนทุนน้อยแม่น้องอดาแนะนำให้เบิ่งคลิปนี้เด้อพี่น้องว่าเลขเพิ่นบ่หลายหางพี่น้อง เลขเพิ่นแค่2หางพี่น้อง แค่2ตัวหางเดียวพี่น้องเอาไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าน้องซินเพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะ มื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายน้องซินพี่น้องเพิ่นกำลังลาไปก็ ไปใส่บ่ได้นะซินฝนตก ตกก็ตกคักเลยเนาะ ตกแห้งค่ะเลยตกจนไปใส่มาใส่บ่ได้พี่น้อง แม่ใหญ่ไปใส่แม่ใหญ่
เดือน
อยู่เฮือน นี่ข่าวแม่ใหญ่ย่างแม่ใหญ่เป็นหยังจังย่าง
ยาย
เป็นหยังคือย่าง
หนาว
เอาหนาว <laughs> บ่ได้เป็นหยังแต่หนาวพี่น้องเพิ่นก็เลยย่างยายของน้องซินนะพี่น้องเพิ่นบ่ค่อยสบายบางสุขภาพบ่ค่อยแข็งแรงพี่น้องเพิ่นก็ย่าง ฮ้อนๆหนาวๆอยู่เพิ่นก็ ฝนก็ตก ไปใส่มาใส่กับบ่ได้พี่น้องเอ้ยน้องชินมาหาน้องชินพี่น้อง น้องชินเพิ่นมีแนวทาง FC แล้วพี่น้องโค้งสุดท้ายเด้น้องชินตามโค้งสุดท้าย น้องชิน1 กันยายน68น้องชินโค้งสุดท้ายบักลาจะให้ยัง FC ลูก
8 จูน
80 80มันสิมาบนมาหลัง80นี่ฮะ
มาดัง
มาหลัง80เน้นล่างเนาะมากมากพี่น้อง มักเลขตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง น้องชินเป็นเด็กน้อยมีเส้นนะพี่น้องเด้อ เลขเพิ่นบ่ค่อยฝันพี่น้องเลขเพิ่นบางทีมันก็มีแนวพาเว้าพาไปนะพี่น้อง พาเว้าพาว่าพี่น้องเด็กน้อยเพิ่นเป็นเด็กน้อยที่บ่มี พ่อพี่น้องบ่เห็นหน้าพ่อตั้งแต่ เกิดพี่น้องเอ้าพี่น้องสรุปเลขของน้องชินพี่น้อง น้องชินมันตามโค้งสุดท้ายน้องชิน1 กันยายน68น้องชินให้มาแล้ว80ตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง ก็ขอบคุณน้องชินในไลน์ที่ให้แนวทางขอให้ FC มีโชคมีลาภกับน้องชินนะคะ แคปมาจอไว้เด้อพี่น้องเด้อไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิงมักกะจัดบ่มักกะเบิงเป็นกำลังใจให้กันพี่น้องเบิ่งเป็นกำลังใจให้แม่น้องดากับน้องชินพี่น้อง <coughs> แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ เด็กเพิ่นบ่หลายหางพี่น้องสำหรับคนทุนน้อยแม่น้องดาแนะนำเลยพี่น้อง สำหรับคนทุนน้อยนี่ เหมาะสมเลยพี่น้องพอยังเพราะว่าบางทีหลายอาจารย์หลายสำนักเพิ่นก็ให้หลายโตเลยพี่น้องเนาะ แต่ว่า สังเกตทางแม่น้องดาส่วนมากจะเป็นเลข2ตัวหางเดียวพี่น้องเลขบ่หลายหางพี่น้องบางทีก็เลขความฝันพี่น้องบางทีก็เลข เพิ่นเลขว่ายังไงส่วนมากบ่ค่อยมีเลขคำนวณบ่มีเลขสูตรคำนวณทางแม่น้องดาเนี่ย ส่วนมากจะเป็นเลขที่เด็กน้อยมีเส้นหรือเพิ่นฝันแบบนี้พี่น้องเลขมันก็บ่หลายหางพี่น้องเนาะแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย1 กันยายน68ขอให้มีโชคมีลาภกับน้องชินนะคะ ป้าพี่น้อง ฝนตกบ้านแม่ของดาพี่น้องตกเมื่อคืนตกบักแห้งหนึ่งพี่น้องน้ำถู น้ำเซจำพรเด้อพี่น้องนี่คือเซจำพรพี่น้องนี่บ้านที่แม่น้องดาอยู่พี่น้องนี่ เบิ่งพี่น้องน้ำ นะ ทางไปพี่น้องทางไปเบิ่งลิงพี่น้องนางแมงดาก็จะพาเด็กน้อยไปเบิ่งลิงพี่น้องผู้พี่น้อง น้ำผู้ น้ำเต็มฝั่งจนจะล้นฝั่งพี่น้องผู้น้ำมันยังดีมีสะพานพี่น้องถ้าบ่มีสะพานแต่ก่อนต้องใส่เรือพี่น้องเวลาแม่อังดามาเรียนหนังสือแม่อังดาต้องนั่งเรือพี่น้องนั่งเรือข้ามอันตรายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้มันดีแน่ว่ามันมีสะพานพี่น้อง บรรยากาศ โอ้น้ำพี่น้อง
แม่
ให้หาลิงลิงกระโดดขึ้นรถพี่น้องนี่ นะ นั่งเฝ้ากันเต็มเลยพี่น้องคุณนะ
แม่หนูกลัว
แมวได้เอาเขามาพี่น้องเอามาบักหลายหนึ่ง
มันเหนียวแม่
เอามาบักหลายมันพอเลยพี่น้องผมมันหลายพี่น้องลิงมันหลายนะ
มันเหนียวอ่ะ
คุณนะ
กลับเถอะแม่
มันปีนขึ้นมาในรถได้พี่น้องเลยนะ นี่
เมื่อกี้มันจับมือเมื่อกี้มันคาบมือ
มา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 ลูก
แม่กลับเถอะ
โหน้องอันดากับน้องอันดาไปมาญาติลิงพี่น้องมันปีนขึ้นมาในรถพี่น้องปีนขึ้นมาญาติเขาญาติอย่างญาติกล้วยญาติเขาในมือเลย
หนูกลัว
พี่
กลับ อยากกลับ
มันก็จะมีร้านอาหารมีรังพี่น้อง มีบอกเขาเจ้าขายกล้วยขายยังพี่น้องเด้อั
กล บ
บรรยากาศพี่น้องผู้ลิง พากันมากันสี่หาคนพี่น้อง
แม่จ๋า
นะ จ๋าอุ้ยเดินมาแล้วอุ้ยพุ่นนะ <laughs> น้องอันดาชอบ
พี่ได้แม่ ไม่ไปหาพี่นะจ๊ะ
อย่าปีนนะจ๊ะฉันกลัวผมนะ พุ่นนะมันแย่งกันเผื่อผู้ปกลายพุ่นนะผู้ ลิง พุ่นนะบนไปแล้วเริ่มไปแล้วพุ่นนะโอ้พุ่นนะ
แม่หนูกลัว
เขาไม่มีคนยังไม่มา ให้เขาไง คนยังไม่มาให้อาหารเขาพี่น้อง
โอ้ยอย่ากลัวพี่กลัวจะตาย
พี่น้อง
พี่เรากลัว ลิงเกาอะไรเงี้ย
พุ่นนะนั่งสลายอยู่พี่น้องพุ่นนะ
จนมาครบเลย
เพิ่นจะเฮ็ดอันนี้ไว้พี่น้องนะ
ลิง
คนมาเกลือกับมาหลายพี่น้องคนก็มาให้มาอาหารอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าลิงมันหลายพี่น้อง
ลิงนะ
ข้างในแห้งหลายพี่น้องพุ่น
ลิงลิง น่าอยากอุ้ม เฮ้ยหมาตัวใหญ่
ป้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องน้ำท่วมแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำใกล้จะถึงบ้านแม่น้องดาแล้วพี่น้องนี่ น้ำขึ้นพี่น้องฝนตกติดต่อกัน3 มื้อแล้วพี่น้องพุ่นนะ พูงลงหลองอยู่ นะพี่น้องเอ้ยทางไอ้พุ่นนะ
แม่
น้ำท่วมเบิดเลยทางพุ่นพี่น้องผูกก้อนไม้แม่น้องดาพุ่นเนาะพี่น้อง
แม่
จ๋า แม่น้องดา
ไม่จะ ก่อนมาจะบ่มีนะ
โอ้ ไม่ได้ก้อนไม้ว่าจะไปเบิ่งก้อนไม้เฮาแม่น้ำท่วมก้อนไม้เบิดเลย พุ่นนะท่วมแล้วก้อนไม้เฮานะ
รวมแล้วไปเอาบ่ได้ดอกพ่อน่ะ
ว่าจะพากันไปหาหน่อไม้พี่น้อง มาแล้วน้ำท่วมนี่เดี๋ยวก้อนหน่อไม้
แม่จ๋า แม่จ๋า
จ๋า
ฮะ
พระใหญ่ๆพี่น้องพระใหญ่
ห้าเล็กห้าใหญ่ ห้าใหญ่
พระใหญ่พี่น้องเบิ่งน้ำเลยพี่น้องน้ำเต็มฝั่งเลยพี่น้องพุ่นเนาะ ว่าจะพากันไปเอาหน่อไม้อยู่พุ่นอยู่ฟากน้ำพี่น้องอยู่ฟากน้ำทางพุ่น
น้ำท่วม
ว่าจะพากันไปเอาน้ำฝั่งนั่นพี่น้องพาไปเอาน้ำไปเอาหน่อไม้ฝั่งนั่นพี่น้องบ่มีพุ่นเนาะ ลิบเลยพี่น้องไอ้พุ่นเนาะ ก็หน่อไม้ น้ำพี่น้องฝนตก3 มื้อพี่น้องน้ำเลยเต็มฝั่งพี่น้องพุ่น สุดยอดพี่น้องเอ้ยมีแต่น้ำ
แม่
จ้า น้ำเต็มฝั่งพี่น้องมันจิล้นจะมันจิล้นฝั่งนะพี่น้องเนี่ย ถ้าตกยังบ่หยุดอีกมือสองมือติดๆกันเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนั้นต้นโพใหญ่พี่น้อง
ปีกายนี่ก็ท่วมเด้อ
ต้นโพใหญ่บ้านแม่น้องดาพี่น้องมันจะหอดแต่ประมาณนั้นคำว่าท่วมหนักที่สุดก็คือหอดต้นโพใหญ่พี่น้องเลยนะ แต่บ่เคยท่วมในบ้านจักเทื่อดอกพี่น้องเกิดมาแม่น้องดาก็บ่เคยเห็นน้ำท่วมมัน ในบ้านดอกพี่น้องแต่ว่าเห็นแต่หอดกกโพพี่น้องพุ่นนะ ธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ปล่อยเป็ดปล่อยหยังลงมา
มีปีหนึ่งน้ำจะท่วมคันหาน
โอ้พี่น้องบรรยากาศ ช่วงนี้เป็นช่วงเย็นๆพี่น้อง ผู้ เบิ่งเอาน้ำพี่น้องพุ่น เต็มคักเต็มแหน่เต็มฝั่ง
เปิดปากกระเป็น
พากันเฮือพี่น้องก็จะเอาเฮือมาลงมาแต่ก่อนแม่องดาไปนาพี่น้องแต่ก่อนเนี่ย
เปิดปากกระเป็น ที่บัดที่นี่ปานานี่นี่
แต่ก่อนช่วงแม่องดาตอนยังหน่อยพี่น้อง ก็ไม่น้อยพี่น้องกำลังเป็นสาวแบบ17 18นะพี่น้องนี่ แม่องดาสิได้นั่งเรือพี่น้องนั่งเรือจากฝั่ง